สวัสดีครับทักทายสวัสดีพี่น้อง ทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยละกันครับ คลิปนี้มาอยู่ที่ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หลายท่านที่อาจจะ ยังหลงและหาร้านไม่เจอนะครับก็ มาเดี๋ยวผมพาให้ชมมุมกว้างแล้วกันนะครับ เดินตามเลยนะครับอันนี้ผมมาจากประตูทาง ทิศใต้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชมสินค้านะครับคลิปแรกหลังสงกรานต์ ว่าจะมี
การแยกบรรยากาศไปแล้ว
โทรศัพท์รุ่นไหนที่พี่น้องเห็นแล้วยังพอ สนใจนะฮะอยากได้ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ นะจำทางได้ไหมครับนี่อันนี้จะเป็นหน้าร้านนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น Power Buy นะครับ ที่ขายในส่วนของ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ นะแนะนำร้านแล้วก็สวัสดีแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยคุณพี่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
คลิปนี้ ทำไม เยอะจังอะพี่
อ๋อ พอดีของเพิ่งลงมาค่ะ แล้วก็ตาน้อยบอกว่าจะมาถ่ายก็เลยยกตัวที่จะโละสต็อกให้
เอางี้เลยนะ
ใช่ ก็คืออย่างราคาหน้าร้านเราไม่เอา เราจะเอาแค่ราคาทุน
เอางั้นเลย
ส่งมาเลยลดตัวบางตัวก็จะลดเกินกว่าทุนเลยด้วยซ้ำ
โอ้โห
เพราะว่ามันต้องทำยอดไงคะ
นะ
ลดสต็อกให้เลยวันนี้
ถือว่าจัดโปรโมชั่นให้ช่วงปีใหม่ไทยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ให้ช่วงปีใหม่ค่ะ
ก็ ไม่ได้มานานนะพี่น้องอาจจะ
นานมากนานมาก
อยากติดตามว่ามีเครื่องตัวไหนที่ สนใจดูได้นะครับรับเลขที่เทิร์นเหมือนเดิมเนาะพี่ตุ้มเนาะ
รับแลกตีเทิร์นเหมือนเดิมค่ะ เครื่องเก่าเอามาขายได้ทุกตัวเลย แล้วก็ Android เนี่ยมีเยอะเลยนะคะ อย่างนี้ตัวเนี้ยซัมซุงเนี่ย ที่เขามีช่วงจัดโปรที่ว่าเอาเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่
ยังไงพี่
ศูนย์เขาส่งเครื่องมาให้ขายในราคาถูกอะค่ะ เพราะว่าเขาแลกเครื่องจากลูกค้ามา
อ๋อที่เขาเลขเครื่องลูกค้าไป
เขาใช้ใช่ S24 เปิดตัวใหม่ เขาก็จะเอาเครื่องเก่ามาแลกเนี่ยเครื่องสวยๆเลยนี่
อ๋อ J7
J7 Prime ราคาหน้าร้าน 2,900 แต่ถ้าลูกค้าตาน้อยเราให้แค่ 1,990 บาท
อันนี้ยังใช้อัปเดต
ได้ทุกอย่างค่ะ แล้วก็จอโค้งสวยด้วยตัวนี้
พวกนี้ก็ยังโหลดแอปโหลดอะไรเล่นได้ปกติใช่ไหมพี่
เล่นได้ทุกอย่างค่ะ
1,000
1,990 บาท
อันนี้เป็น J7 Prime นะ
J7 Prime ใส่ได้2ซิม
โอ้ตอนออกมามือหนึ่งนี่
ใช่ราคานี่หวือหวามาก
หวือหวา
9,900 1,900 เลยตัวเนี้ย สวยค่ะ
แบตยังดีอยู่เลยเนาะพี่เนาะ
ดังดีค่ะ เรารับประกันให้ทุกอย่างค่ะ หน้าจอก็สวยเห็นไหมคะ
อันนี้มีเยอะไหมพี่
หน้าจอสวยมาก มีเยอะค่ะ เนี่ยเต็มตู้เลย
อ๋อพี่น้อง
แล้วก็มีใช่
นี่แหละครับก็ถือว่าจัดเป็นของขวัญปีใหม่ไทยแล้วกัน1,700
สวยจริง
เอ้ย 1,900 บาท
1,900 ใช่ 1,900บาท
ซื้อให้ลูกให้หลานนี่ใช้งานได้นะครับ
ใช่ใช้งานได้ทุกอย่างเลยค่ะ ตัวนี้
แอปยังโหลดได้เล่นเกมได้ปกติ
จอแท้ ใช่ค่ะ เป็นจอแท้ด้วย
เอา
นี่จอแท้จ้ะใช้ได้ทุกอย่าง
นี่ อันนี้ ของขวัญปีใหม่ไทย
ใช่ของขวัญปีใหม่ไทย1,990 บาท
จัดเลย
แล้วก็มีตัวนี้ Android นี่สวยมากเลย ตัวใหม่ล่าสุด A50
ครับ
ราคาจาก 4,900 ลดเหลือ 3,500 บาท ลูกค้าตาน้อย
โอ้
ความเร็ว 8 ความจำ 128 แล้วก็หน้าจอนี่แท้เลยนะคะ
โห
แท้ original เลย
เออ
แล้วก็เล่นเกมเดียวๆเลย
ตัวนี้ มีฟิล์มให้ด้วย
มีฟิล์มติดให้แถมชุดชาร์จให้ ดูแลให้ตลอดการใช้งานเพราะว่าเป็นเครื่องเดิมๆใช่จ้า
อ่ะพี่น้องที่ชมจากคลิปจะได้ในราคาเท่าไหร่พี่
3,500 บาท
โอ้เอาเยอะนะเนี่ยแล้วก็ตัวอื่นก็เนี่ยอ่ะ
จ้า เยอะมากเยอะจริงๆ
ดูเอานี่
นี่เยอะจริงๆซัมซุงโน้ตก็มีค่ะ โน้ต10 Lite นี่สวยมากเลย
อืม โอ้ตัวนี้ตอนออกมามือหนึ่งนี่
โอ้ 20,000น่ะมีปากกาด้วยเนี่ย
เออ อ่า
ปากกาโน้ต Lite
อันนี้มือสองสภาพสวย
มือสองสภาพสวยเลยค่ะ ปากกาเนี่ยใช้งานได้ปกติ
พี่น้องทางคลิป ได้ราคาเท่าไหร่พี่
โอ้ ทางคลิปนี่ลดให้เหลือแค่ 4,900ก็พอเนี่ย ใช้ได้ทุกอย่างเลย
เออ
สวยมาก
อันนี้มือหนึ่ง20,000นะพี่น้อง
มือหนึ่ง 20,000นี่ให้4,900นี่ ใช้ได้ทุกอย่างเนี่ยค่ะ
เออ
สวยไหม
เออ
เนี่ย สวยไหม
เนี่ย
เออโน้ตนะ
แอปก็ยัง
ปากกาใช้ได้ปกติ
อัปเดตได้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ปกติเลย
ปกติเลยโน้ต 10 Lite ค่ะ
สวยมากนี่
ตัวนี้สวยจริงๆ
4,000
4,500 บาทพอ
เออ
ตัวนี้
อุ๊ยสวยมากเนาะตัวนี้เป็นโน้ต10 นะครับนี่
ใช่สวยจริงโน้ต 10 Lite นี่ สวยมาก
อันนี้มีเครื่องเดียวเนาะ
มีเครื่องเดียวค่ะ แล้วก็มีโน้ต9ก็มี
อืม
โน้ต9ก็มีค่ะ สวยด้วย
อ่ะคลิปนี้เราจะพยายามดูเจาะราคาเบาๆให้นะครับ
ดูตัวถูกๆให้ เจาะราคาเบาๆให้
แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บตัว iPhone ว่าตัวนี้
iPhone เยอะจริงๆ
เข้ามาเยอะมาก
แล้วก็ลูกค้าที่อยากใช้เครื่องแค่ราคา 1,990 บาทก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ
เป็นแบบไหน
คือ iPhone 6 ธรรมดา 6 ธรรมดา
อืม
ความเร็วความจำ 64 จิก 1,990 บาท สวยด้วย
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ที่จะมาจัดโปรให้ก็คือ
อ๋อนี่ที่อยู่หน้าตู้อย่างนี้คือยังไงพี่
ใช่ค่ะ iPhone 6 6s Plus 6s Plus ราคา 4,290 บาท ลดให้แค่ 3,400 บาทถ้วน
เอา 3,000 อันนี้เป็น6
6s Plus
Plus นะ
ค่ะ 6s Plus เลย
เออ
3,400 บาทถ้วน นี่
อ่า อันนี้มีเยอะเนาะรุ่นนี้มีเยอะเนาะพี่เนาะ
ลูกค้าตาน้อย มีเยอะค่ะ นี่ที่วางนี่ 6s Plus หมดเลย
อ่า
สวยมากค่ะ
อันนี้จะให้อยู่ที่3,000
แบต100ด้วยนะ ไม่ใช่แบตขี้เหร่นะ
อ๋อนี่ครับผม
สวยด้วย นี่เยอะแยะเลย 3,400ถ้วนค่ะ
ของแถมก็จะมีอะไรบ้างพี่
ฟิล์มเคสชุดชาร์จให้ค่ะ
อืมเหมือนเดิม
ฟิล์มเคสชุดชาร์จให้เหมือนเดิมค่ะ
บริการหลังการขายอย่างดี
ตลอดการใช้งานอยู่แล้ว
ก็พี่น้องก็เอาเครื่องที่ใช้อยู่นะครับ ถ้าว่าจะเปลี่ยนก็เอาตัวนั้นมา turn
มาตี turn ได้
เราก็มีราคาให้เหมือนกัน
ใช่มีราคาให้ค่ะ
อ๋อมาที่พวก7บ้างพี่เอ้า
ทีนี้มา7เนาะอู้7 มีเยอะมากนี่
ไหนเอา 7อะไรพี่ตัวนี้
7 iPhone 7 พัทเลย7พัทจากราคา 5,990 บาท ลดเหลือ 4,900
4,900 บาท เดี๋ยว
4,900 บาททุกตัวเลย
ผมขออนุญาตถามแทนเพื่อนๆ พี่ๆ ที่อยู่ในคลิปหน่อยว่าเนี่ย iPhone 7 อย่างเงี้ยเขาออกมานานแล้ว
ใช่ค่ะ
การใช้ อัปเดตอะไรพวกนี้มันยังใช้คู่กับได้
อัปเดตได้ถึง 15.9 อยู่ค่ะตอนนี้ก็คือใช้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ใช้เกี่ยวกับธนาคาร ใช้ YouTube
อืม
ใช้TikTok Line ได้ปกติหมดเลย
LINE ก็คือแอปที่ณตอนนี้ที่เราใช้กันอยู่ ตัวนี้ก็ยังรองรับได้ปกติ
ถ้าคิดเป็นการเวลาก็คือยังใช้ได้อีก2 ปี
อืม
2 ปีก็จะเอาแล้ว ก็ประมาณ2 ปีนี่คือเราใช้งานไปได้เลย ปกติใช้แอปได้ทุกอย่างไม่มีเอาค่ะ
อืม
ไม่มี drop ลงด้วย
ก็คือยังอยู่ในเวอร์ชั่นที่ยังอัปเดตได้อยู่
ใช่ ใช่ค่ะยังอัปเดตยังอยู่เวอร์ชันที่
นะ
15 อยู่
เพราะว่ามีหลายท่านถามมาอันนี้ก็
ค่ะ ใช่
ถามให้หายสงสัยกันไปเลย
ยังใช้ได้อยู่ค่ะ ก็คือราคาย่อมเยาด้วยอยู่ที่ 4,900 บาท แล้วก็ยังใช้ได้ทุกอย่างหน้าจอก็
นี่นะครับ แบตร้อยทุกตัวนะพี่น้องนี่นะครับแบต
แบตร้อยทุกตัว 6.5 นิ้วนะคะ แล้วก็เครื่องสวยจริงๆ
อันนี้จะเป็น
เครื่องไม่มีรอยเลย อยากจะซูมให้เห็นแบบรูขุมขนเลยอะ
โอ้นะนี่สวยมาก
สวยจริงๆค่ะ
สี่ไอ เท่าไหร่นะ 4,900 บาท
4,900 บาท
อันนี้จะเป็น iPhone 7 นะครับผม
ใช่ iPhone 7 แล้วก็มี
นะ
iPhone 8 นี่
อ๋อโอ้ยมี8
iPhone 8 ก็จัดโปรจาก 7,900 เหลืออยู่ 6,900 บาท
6,900 บาท
จ้า เวอร์ชั่นก็ เป็นเวอร์ชั่นที่ทันสมัยอยู่ณปัจจุบันอยู่เลย
อันนี้ก็ 8 เนาะก็ยังถือว่าไปได้ไกลอีก
ใช่ค่ะ ใช่ ยังไปได้ไกลอีก แล้วก็ใช้ได้อีกนาน 8 ก็มีเยอะค่ะ
8 ก็มีเยอะนะ แล้วก็ไปที่เนี่ยอันนี้7เนาะ
8 มีเยอะจริงๆ อันนี้ 7 ค่ะ
นี่อันนี้ก็น่าจะแพง
ตัวนี้ XR XS Max
อืม
XS Max เครื่องเดิมๆเลยนี่
อันนี้ อ๋อ สุภาพสตรีหลายท่านมองหาก็รุ่นนี้ดูดีมาก
ใช่ XS Max ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 6.5 นิ้วนะคะ เป็นตัวท็อป
ดูดีมาก
แล้วก็ถ่ายรูปสวยมากแล้วก็เป็นยังใช้
ครับผมเนี่ย
แอปปกติได้ แล้วก็ยังอัปเดตเวอร์ชันได้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ
อืม
iPhone 10 สวยค่ะ
ตัวนี้ก็คือเขาจะเรียกแทนก็คือ XS
XS Max ค่ะ เป็นตัวท็อป
แต่หลายท่านก็เข้าใจก็คือ iPhone 10 นั่นแหละเนาะ
ใช่ ใช่ iPhone 10 ค่ะ เป็นตัวท็อป ตัวนี้จะขายอยู่ประมาณ 9,900 บาท
อุปกรณ์ที่ได้ไปสายชาร์จได้แท้ไหมพี่ตัวนี้
ชุดสายชาร์จแท้ค่ะ ชุดสายชาร์จแท้
อ๋อเนี่ยพวกนี้จะมีกล่องแล้ว
ใช่
เนี่ยพวกอย่างนี้จะมีกล่องแล้วครับ
ชุดสายชาร์จแท้นะคะ
อืม
จะเป็นชุดสายชาร์จแบบนี้เลยของแท้เลย
โอ้นี่
ประกันจากศูนย์ iPhone นะคะ นี่เป็นทั้งหัวทั้งสายแถมให้เลย
อืม
ถ้าเป็นลูกค้าตาน้อยแถมให้เลย ชุดนี้จะอยู่ที่1,500แต่เราแถมให้ เพราะว่าเป็นลูกค้าตาน้อยแถมคู่กันอย่างนี้เลย
แถมให้ ครับผมก็คือมีฟิล์มให้
ค่ะ
นะครับกล่องอย่างนี้ให้แต่ถ้าพวกตระกูล7นี่ก็จะไม่มี
ใช่ จะไม่มีค่ะ
แต่ถ้าพวก X XS อย่างเงี้ยจะเริ่มมีกล่องให้แล้ว
ใช่
อ่ะ iPad กันหน่อยไหม
อ๋อแล้ว ขอเสนอ iPhone 15 หน่อย
อ๋อ
iPhone 15 มาทุกรุ่นเลยจริงๆ แล้วราคาก็ประหยัดไปตัวละ
ใช่ไหม
8,000
อ๋ออ่ะขอโดด15ก่อน
อย่างตัวเนี้ย 15 ก่อน 15 ตัวเนี้ย ราคาขายหน้าร้าน 42,000เราขายตอนนี้อยู่ที่
อืม
26,900
ตัวนี้เป็นเขียวเหนียวซับ
เขียวเหนียวซับแล้วก็มีสีฟ้าด้วย
อันนี้จะเป็น15 ธรรมดาเนาะพี่
15 ธรรมดาค่ะ 15 ธรรมดาเลย แล้วก็ตัวนี้ประกันศูนย์ไอสตูอยู่ที่ 1 ปี แล้วก็ประกันร้านนี่ตลอดการใช้งานอยู่แล้ว
แบตตัวนี้ 100นะครับนี่
100เต็มค่ะ แล้วก็ยังไม่ผ่านการชาร์จนะคะ
ยังไม่ผ่านการชาร์จ
เป็นเครื่องที่เขาแอคเฉยๆ
เออ
เหมือนกับว่าเปิดให้ลูกค้าดู แล้วก็เอามาขายเลยแต่ขายให้เราประหยัดไปประมาณ
เออ
5,000 ถึง 8,000
ตีว่าเป็นมือสองก็แค่เปิดให้ลูกค้าดูเฉยๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรานำเสนอให้ก่อนนะว่าพี่น้องลองเลือกเอา
ใช่ เรามีสีฟ้ากับสีเขียวลองเลือกเอาค่ะ
เออ อันนี้ได้อยู่ที่
ได้อยู่ที่ 26,900
15ธรรมดาสีเขียวกับสีฟ้า
ใช่ค่ะ ใช่
โปรพี่
อ๋อ เออ โปรก็มีหล่นมาตัวหนึ่ง ตัวนี้จะได้อยู่20,000ไอ้37,900
อันนี้ ตัวนี้เป็น15 Pro 128
128 ค่ะ
แบต 100
แบต100แล้วก็ประกันเหลือ1 ปีเหมือนกัน
อืม
ตัวนี้ก็แค่เปิดมาดมมาค่ะ
<laughs> เออ
<laughs> ใช่เหมือนกันค่ะ
นะ
สภาพก็100%
ก็คือจะเรียกว่าเป็นเครื่อง demo ก็ไม่ถึงนะอันนี้ใช้งานน้อยกว่าเครื่อง
อ่า ใช่ ไม่ถึงค่ะ
demo อีก
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ
มาตัวท็อปหน่อย
ตัวท็อป 15 Pro Max
อันนี้ที่มาที่ไปของเครื่องยังไงบ้างพี่
ตัวนี้ก็เปิดมาดมเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เปิดให้ลูกค้าดูสีเฉยๆ
อืม
แล้วก็เป็นการแอคเครื่องออกมา
อ๋อ
แล้วก็ประกันศูนย์ยังเหลือ1 ปี ราคาอยู่ที่ 42,000 บาทถ้วนค่ะ
ถ้าเราไปซื้อที่ศูนย์ณตอนนี้ตัวนี้จะต้องจ่ายเงิน
48,900 ค่ะ
ก็ประหยัดไป 4,000 กว่าบาท
ไม่ 6,000 กว่าบาทค่ะ
เฮ้ย 6,000 ดิเนาะใช่ไหม ตัวนี้อุปกรณ์ครบเลยนะครับผม
ครบค่ะ เครื่องใหม่ แล้วก็ประกัน 12 เดือน
แต่ว่า เราจะแถมให้ก็จะมีฟิล์ม
ฟิล์มเคส
นี่ฟิล์ม
ฟิล์มเคสแถมให้แน่นอน
แต่ว่าถ้าคุณไปซื้อที่นั่น
ไม่มีค่ะ คุณต้องซื้อเอาทุกอย่างค่ะ
เอออ่ะ
อันนี้แถมให้ฟรี
เครื่องก็แค่ เปิดเครื่องให้ลูกค้าดูแค่นั้นเอง
ใช่ ให้ลูกค้าดูสีค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
กล่องก็ครบกล่องตรง
เราค่อยไปเก็บ 11 กับ 14 13 ว่ากันไป
ใช่เยอะจริงๆ
มาดูตัว iPad
iPad หน่อยได้ไหม
เออ
iPad ตัวที่เราจะโละเนาะ
ครับผม
นี่ค่ะ iPad mini 4 ซึ่งตอนนี้
อืม
มันมีถึงมินิ6เนาะ
ครับผม
ตัวนี้มินิ4ก็ยังถือว่าใหม่อยู่นะคะ ถือว่าไม่เอา ตัวนี้ก็ใส่ซิมได้ แล้วก็สามารถคุมเครื่องเสียงได้ดีมาก ไม่มีการรวนแน่นอน
ตัวนี้เราโหลดแอปให้ได้นะครับ
โหลดแอปแล้วก็สมัคร ID ให้ด้วย แล้วก็เครื่องใหม่ไม่มีรอยนะคะ เนี่ย ดูชัดๆเลยสวยจริง
อันนี้จะเป็นมินิ4
มินิ4ค่ะ
ใส่ซิมได้ด้วยนะ
ใส่ซิมได้ด้วยค่ะ ไปทุกที่ ไปได้ทุกที่ 3G 4G รับได้ 5G รับได้หมด ตัวนี้นะคะ
ราคาหน่อยลูกพี่
ราคาก็ปล่อยอยู่ที่ 5,990 ลดเหลือ 4,990 บาท
ลด1,100เลย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าหน้าร้านทั่วไปพี่
ลด 1,100 เลย 5,990 บาท
แต่ถ้ามาจากคลิปผมก็บอกเลยว่ามาจากช่องตาน้อย
ใช่มาจากช่องตาน้อยนี่จะลดให้1,100เลยค่ะ
เป็น 4,000
990 บาท
อุปกรณ์ก็เหมือนกัน
เหมือนกันแถมให้เลยเป็นชุดชาร์จแบบนี้
ชุดชาร์จให้ติดฟิล์มให้นะครับผม
ใช่ ติดฟิล์มให้ค่ะ แล้วก็อย่างต่อไป
มาที่จอใหญ่นิดนึง
โอ้ตัวนี้เลยอ่ะ ตัวนี้อ่ะน่าเล่น
อันนี้คือ
Gen 5 ค่ะ Gen 5 Gen 5 แบต
อ๋อ
90% เลยตัวนี้
จอเขาเรียกจอกี่นิ้วพี่ตัวนี้
แล้วก็ ใช่โอ้โหจอ 10.1 นิ้ว 10.2 เลยค่ะ ตัวนี้จอใหญ่เลย
เนี่ยคือจอเดิมจอแท้นะครับพี่น้อง
ถ้าเปรียบกันนี่กับตัวมินิก็คือเล็กกว่าเยอะ
นี่ครับ โอ้
แล้วก็แบตอึด
คนละไซส์เลย
ใช่แบตอึดค่ะ แบตอึดกว่าเยอะ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็นโปรแกรมปกติ
ครับ
ที่สามารถอัพได้ถึง iPhone 15 อยู่เลย โปรแกรมตัวนี้ปกติมาก
โอ้ ตัวนี้ยังไปได้ไกลเลย
ไปได้ไกลยังอยู่ได้อีกนานค่ะตัวนี้จะอยู่ที่ลดเลยจากราคา
ครับผม
6,990 บาทลดเหลือ
ครับ
5,900 บาท
อันนี้ 5,900 บาท
ค่ะลดไป 1,000 บาท
โอ้
สวยมาก
นี่ครับ
สวยมาก อยากให้ดูชัดๆเลยว่าไม่มีรอยเลย
โอ้นี่มีหลายเครื่องนะ
ใช่ มีหลายเครื่องค่ะ
อันนี้จะเป็น Gen 5
Gen 5 ที่ร้านจะมี Gen 5 Gen 6 Gen 7 Gen 8 Gen 9 Gen 10
ท็อปสุดตัวนี้คือตัวไหนพี่
Gen 10 ค่ะ
Gen 10 คือในตระกูลของ
ใช่
iPad
ต้องไปเก็บรายละเอียดหน้าตู้มันเยอะจัด
โอเค
นะคะ
มาเดี๋ยว
ตัวนี้แล้วก็
มีตัวไหนอีกพี่
ตัวนี้อยากจะโละให้เลย ตัวนี้คือ Gen 6 32 จิกใส่ซิมได้
อันนี้มือสองนะครับ ก็อาจจะมีรอยบ้าง
มือสองค่ะ มือสองมีรอยบ้าง
นะครับ
แต่ตัวนี้จะลดให้จากราคา 6,990 บาท ขายในราคา 5,900 เท่ากันกับตัว Gen
อันนี้คือจะได้ในราคา
5
Gen 5 แต่คือเนี่ยเขาอาจจะมีรอยเคสกัดนิดนึง
ใช่ แต่ใส่ซิมได้ ใช่ค่ะ มันดีตรงที่มันใส่ซิมได้ด้วย
แล้วมันก็ใหม่กว่าขึ้นอีกหนึ่ง
ใส่ซิมได้ด้วย ใช่แล้วก็ให ม่ขึ้นอีกหนึ่งเวอร์ชันตัวนี้
เวอร์ชันอีกนะครับนี่
ค่ะ ฟิล์มก็ติด มีรอยการใช้งานบ้าง
เลือกเอาครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
Gen 5 Gen 6 จนถึง
Gen 5 Gen 6
Gen 10
แถมชุดชาร์จอย่างนี้ให้เหมือนเดิม
อันนี้ได้อยู่ที่
ใช่
5,900
ใช่ค่ะ 5,900 ทั้ง 3 ตัวเลย
ครับผม
ใช่ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลย แล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในตู้นะครับเลือกได้
ถ้าอยู่ในตู้ก็คือราคาลดพิเศษทุกตัวแน่นอน
อันนี้คือถามเอาเลย
ถามมาเลย
เนาะก็คือถ้าจะให้แจ้งไม่หมดแน่นอน
ไม่หมดค่ะเยอะ
ก็จะมีตั้งแต่ 11 12 13 14 ท็อป ตัวโปร
ใช่
ตัว Pro Max
มีทุกอย่างค่ะ Pro Max
ได้หมดนะครับ
มีหมดค่ะ
นี่นะครับเยอะนะ
11ก็สวยเนี่ย11สวยมากนี่11 iPhone 11ก็
ราคา ราคาก็ลดลงเรื่อยๆเนาะ
ราคาสตาร์ทที่ 11,000 บาท
มาดูเอา
มาดูเอามันเยอะจริงๆ
ม
มาเลือกัเอา
นตามสภาพตาม
ใช่ตามเปอร์เซ็นต์แบตใช่ค่ะบางตัวก็แบต100อะค่ะ
แบตด้วย ครับผม
แบต100เราก็ขายตามราคาแบต100มา ตัวนี้อย่างตัวนี้แบต88นะคะ256กิก
การันตีให้เลยครับพี่น้องท่านใดที่ดูคลิปแล้วไม่สามารถเดินทางมาซื้อเองได้อย่างเช่นอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็มีลูกค้าที่ชมคลิปจากช่องผมใช้บริการกับพี่ตุ้มก็หลายคนนะ
ใช่ มา มาตลอดมาตลอดจากต่างจังหวัดเยอะสามจังหวัดชายแดนก็มี <laughs> ลูกค้าตาน้อยเหนียวแน่นน่ารักมากค่ะ
ก็ เราก็พยายามเลือกเนาะตัวไหนบอกตำหนิตรงไหนบอกว่ามีจุดตรงไหนบอกหมดเลยเพราะยังไงไปถึงมือลูกค้า
ใช่ บอกความจริงค่ะ ใช่ใช่
คุณก็เห็นอยู่แล้ว
อย่างลูกค้าบอกว่ามีเงินงบอยู่10,000เราจะเลือกเครื่องให้เลยว่า10,000คุณจะได้เครื่องที่ดีที่สุดคือเครื่องไหน
นะครับ อืม แล้วก็จะบอกเลยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ใช่ ใช่แล้วเราจะบอกความจริงว่าเครื่องอย่างนี้อย่างนี้นะหรือจะถ้าเกิดจะเพิ่มตังค์อีก500ไหมจะได้เครื่องที่ดีขึ้นแล้วก็เปอร์เซ็นต์100%อะไรอย่างเงี้ยเราจะพยายามลดให้แล้วก็จะพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เนาะ
ครับ ครับผมนี่นะครับ
ตัวนี้ไม่เสียใจแน่นอนซื้อไปเห็น happy ทุกคนนะคะไม่มีใครด่าลูกด่าแม่ค้าเลย
นี่
เพราะตั้งแต่ตาน้อยมาอัดคลิปให้ครั้งแรกจนถึงตอนเนี้ย
เพราะว่า โอ้เยอะนะ ผมลงคลิปแต่ละเดือนนี่ก็ไม่ต่ำกว่า10เครื่องนะที่ออกนะครับ
ขายเยอะค่ะ ใช่ใช่ใช่ไม่ต่ำกว่าโอ้ยอย่าว่าเถอะ20-30เครื่องแล้ว
ต่อเดือนนะ
ใช่ไม่มีใครกลับมาด่าเราเลยเพราะว่าเราพูดความจริงอะค่ะ
เนาะก็คือแบตน้อยก็บอกน้อยแต่จอเดิมจอเสียหรือว่าจอยังไงก็แจ้งตามนั้นเลย
ใช่ ใช่แล้วก็
นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งร้านหนึ่งเอา
เติมตามงบที่ลูกค้าต้องการ
เอาเป็นว่าง่ายๆเนาะพี่ตุ้มเนาะก็คือ
อืมใช่ค่ะ
มีงบเท่าไหร่บอกเรามาก่อนเลยเบอร์โทรศัพท์ที่ผมลงให้
เราจะหาเครื่องที่ ดีที่สุดให้กับคุณ
ก็พี่ครับมีงบอยู่ประมาณนี้ที่ร้านพอที่จะแนะนำตัวไหนได้บ้างผมอยากได้ iPhone
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่เพราะว่า
แล้วก็ผ่อนยังเหมือนเดิมไหม
ผ่อนก็ยังให้ผ่อนเหมือนเดิมค่ะก็คือคุณสมบัติก็คือหนึ่งหนึ่งมีเพื่อนในเฟซเนี่ย1,000คน
อืม
สำหรับคนผ่อนนะคะเพื่อนในเฟซ1,000คนอายุ20
ครับ อืม
แล้วก็จูงมือเพื่อนมาด้วยอายุ20มาเป็นพยานให้กันแค่นั้นเอง
ไม่ใช่เครดิต
ไม่เช็คเครดิตค่ะแล้วคนที่ก้าวเข้ามาในร้านได้ผ่อนทุกคนไม่มีปฏิเสธค่ะถ้าเป็น
อืม
iPhone
คือณตอนนี้นี่คือพูดกันง่ายๆนะครับก็คือคนที่จะมาผ่อนท่านไม่ต้องกลัวนะว่าเคยไปติดเครดิตออกรถโดนยึดโดนอะไรไม่เกี่ยว
ใช่ ไม่เกี่ยวไม่สนใจค่ะ
เพื่อน 1,000 คนใน Facebook
ใช่ค่ะ
อายุคุณ 20 แล้วจะมีพนักงานเขาก็จะมา
20ขึ้นจ้ะ มาทำเรื่องผ่อนให้
ทำ
แล้วคุณก็เอาพยานมาคนนึงที่อายุ20แค่นั้นเองเพื่อนในเฟซไม่ต้องถึงพัน
เงื่อนไข พี่ 10 คนที่มาผ่อนเนี่ยผ่านหมดไหมที่เห็น
ผ่านทุกคนค่ะไม่มีใครไม่ได้เลยเพราะว่า iPhone เราปล่อยหมด
แต่ว่ามันจะต้องมีการผ่อนนะไม่ใช่ว่าฟรีนะครับก็คือ
ใช่ มีการดาวด้วยมีการดาวด้วย
ต้องมาตกลงกันเอา
มือหนึ่งเราก็ให้ผ่อนนะ iPhone เนี่ยดูราคามือหนึ่งจากป้ายเลย
ครับ อืม
ให้ผ่อนราคาป้ายได้เลย
นี่นะฮะ
คุณจะเลือกมือหนึ่งก็ได้แต่คุณต้องมีการวางดาวนะคะครึ่งหนึ่งของราคาเครื่องแหละแน่นอน
คือถ้ามันจะมีปัญหาก็มีปัญหาตรงที่ว่า เงินวางดาวตรงนี้แหละพี่น้องจะต้องเตรียมมาด้วยหรือ
ใช่ใช่เงินวางดาวพี่น้อง ใช่
อาจจะสูงหรืออาจจะน้อยนี่คือปัญหาของพี่น้องแน่นอน
อ่าใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
แต่เรื่องว่าผ่านไม่ผ่านพี่ตุ้มการันตีได้แน่นอนว่า
ผ่าน
ผ่านแน่นอนครับ
100%ค่ะ อย่าง iPhone 11 เนี่ย คุณก็วางดาวขั้นต่ำ6,000 ได้เครื่องไปใช้ก่อนเลย
อันนี้คือมือหนึ่งหรือมือสอง
มือสองค่ะ ถ้าเกิดเป็นมือหนึ่งก็จะวางดาวอยู่ประมาณ 8,000 ได้เครื่องไปใช้เลย ใช่ค่ะ มือหนึ่งในราคา 15,000 เนี่ยวางดาว
เนี่ย
8,000 ได้เครื่องไปใช้เลย
เดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องก่อนเนี่ยในร้านนะครับเนี่ยพี่น้องดูนะ
ค่ะ
iPhone มือสองหรือถ้าพี่น้องบอกว่าไม่อยากได้มือสองมือหนึ่งเรามีทุกรุ่นจนถึง15 Pro Max ก็ผ่อนได้แต่พี่น้องต้องสู้เงินผ่อนเอาเองเนาะ
ใช่ เงินผ่อนก็ไม่แพงค่ะ เงินผ่อนก็หลักพันค่ะ
เนี่ยครับ
ไม่แพงมาก
ถ้าว่าจะมาเอามือสองกันเนี่ยอย่างเช่น13 Pro Max 14 Pro Max หรือว่าจะเป็น15 Pro Max ในราคามือสองก็ลองมาฟังเงื่อนไขกันดูว่าทางบริษัทที่เขาให้ผ่อนเขาจะต้องให้เราวางดาวเท่าไหร่เนาะพี่ตุ้มเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ต้องเข้ามาด้วยนะครับใครที่จะผ่อน
ทุกตัวที่จัดโปรเราก็ให้วางดาวแล้วก็ผ่อนได้หมดนะคะ
เนี่ยหมดนี้ผ่อนได้หมดเลยนะเนี่ยที่พูดมาเนี่ยผ่อนได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ที่พูดมาให้ผ่อนหมดเลยค่ะ
ก็คือมันดีสำหรับคนที่งบประมาณอาจจะแบบ
ไม่เยอะ
เราเก็บไม่ถึงมือหนึ่งได้แต่เรามีครึ่งหนึ่งแล้ว ลองมาพูดคุยกันได้
เอาเงินก้อนไปหมุนธุรกิจคุณเลยค่ะ คุณก็มาผ่อนไปใช้ไปได้
เนี่ยอย่าง11พี่ตุ้มเสนออยู่ที่
ใช่
10,000 คุณก็วางดาวไปประมาณสัก
ใช่
5,000 กว่าหรือ 6,000
ใช่ 6,000ใช่ค่ะ
แล้วผ่อนก็ผ่อนสูงไหมพี่ต่อเดือน
ผ่อนแค่1,700 บาทต่อเดือนค่ะถ้า iPhone 11
อ๋อมันก็จบเร็วสิพี่แป๊บเดียว
ใช่จบเร็ว6 เดือนเอง6เดือนจบค่ะ เราให้ผ่อนเต็มที่คือ6เดือนจบ1,600 บาทไอ้1,700 บาท6เดือน
โอเคไปลุยตู้ฝั่งนี้ต่อ
จ้า อ่า
มาที่ ใครที่ชอบนะครับในส่วนของ
เยอะเยอะค่ะ
สามตาแบบเนี้ยเนี่ยสามตาอย่างเงี้ยสามกล้องนะครับผม จะเรียกยังไงดี
ตัวนี้จะเป็นตัวท็อป ตัวท็อปของทุกรุ่น
15เราพูดคุยไปแล้ว
พูดคุยไปแล้ว
14ตอนนี้มีตัวไหนบ้างพี่มาอยากรู้ราคาเหลือเกิน
ข้างล่างทั้งแถวเลยค่ะ ทั้งแถวเลย
14 Pro Max ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วพี่
14 Pro Max อยู่ที่ราคา 35,900 ค่ะ
35,900 ตัวนี้ก็มาเลือกเอาตามแบตนะครับ ราคามันจะแพงตามเปอร์เซ็นต์ของแบตแล้วก็ความจุนะครับนู่นนะครับ25 256 1อะไรเนี่ย256ส่วนมากจะมี256นะ
ค่ะ 256 เยอะ 256 เยอะค่ะ ตัวนี้
แบตก็มีตั้งแต่
ใช่
80 90เนี่ยครับผมเยอะเลย
ใช่ค่ะ แบตเยอะเลย
แล้วดูเครื่องครับ
สวยมากค่ะ
ของเรานี่
สวยเลย
จอแท้ทุกตัวนะครับไม่มีการเปลี่ยนนะครับ
ทุกตัวไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการซ่อมนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง
ก็อย่างที่
original จากศูนย์เลยนะคะ
พี่ตุ้มเคยบอกก็คือถ้าเปลี่ยนมันจะแจ้งเลยเนาะพี่
ใช่ แจ้งเตือนทุกอย่างค่ะ iPhone คือเขาบอกทุกอย่างว่ามีการ เปลี่ยนจอมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไปที่ 13 ดีกว่า 13 สวยนี่ 13 Pro Max สวยมาก
เนี่ยนี่ก็สวยพี่นี่
สีเขียวเหรอ
โอ้ยสีทองอ่ะ
สวยทุกสีเลยได้ค่ะเดี๋ยวเอาให้ดู
ไม่นู่นน่ะ นี่13 Pro Max ครับพี่น้องโอ้ยนั่นติดกล้องเลยเนาะ
13 Pro Max ใช่ค่ะ
อันนั้นติดเลนส์กล้อง
อันนี้กล้องติดเลนส์กล้องให้ฟรีนะคะ
นี่ โอ้อันนี้85
ใช่ ตัวนี้ 256 กิก แล้วก็ 128 กิก
ตัวนี้จะเป็น13 Pro Max
13 Pro Max ตัวท็อป
ตัวท็อปของ 13เลย
13 Pro Max ราคาอยู่ที่ 128 กิกเนอ27,500 บาท
27,500 บาท
ใช่
ของแถมก็เหมือนเดิมครับพี่น้องที่บอกเลย
เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ 256 กิกอยู่ที่ 29,900 บาท 900 บาทจ้ะ
ผ่อนได้เหมือนกันนะตัวนี้แต่พี่น้องก็คือเงื่อนไขเพื่อน
ของแถมก็เดิมๆ
1,000 อายุ 20 ปีแล้วก็เงื่อนไขของร้านที่ไม่ใช่ของพี่ตุ้มนะเป็นคนเสนอจะมีพนักงานกับบริษัทเขาจะมาแจ้งเลยว่าคุณจะต้องวางดาวเท่าไหร่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ คุณต้องวางดาวแน่นอนค่ะ ไม่มีฟรีนะคะ ถ้าเป็นฟรีดาวหรือโอนเงินในราคา 3,000 4,000 ได้ 14 Pro Max 13 Pro Max วิชาชีพค่ะ
ระวัง
พี่วิชาชีพทั้งนั้นเลยค่ะใช่
ในเพจในอะไรที่โดนกัน
ใช่ที่โดนกันคือโอนตังไปให้เขาฟรีๆเป็นหมื่นแต่ไม่ได้จริงนะคะ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าเราต้องโดนดาวอย่างเงี้ยโดนผ่อนเครื่องอยู่กับมือเราอ่ะมันก็คือเงินดาวได้นะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอามาตี turn ได้
เนี่ย พี่ตุ้มก็รับซื้อ
ใช่ รับซื้ออย่างเดินเข้ามาบอกว่าพี่ใช้เครื่องนี้อยู่ ได้เป็นเงินดาวไหม ก็อย่างน้อยคุณก็จะได้แบบว่าส่วนต่างเยอะอะ
ถ้าเราอยู่ในมือเราสักรุ่นดีๆหน่อยอาจจะได้
เออ ใช่
4-5 พัน
ใช่ แล้วเราก็เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยก็จะได้เครื่อง
แล้วก็ค่อยไปผ่อนเอา
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปผ่อนเอา
เอาง่ายๆนะครับผม
อันนี้รับซื้อทุกตัวค่ะช่วยลูกค้าทุกเรื่องค่ะ
ก็คือเครื่องที่พี่น้อง
ทางร้านจะเข้าข้างลูกค้ามากกว่า
ใช้อยู่นะครับก็สามารถมาเป็นส่วนต่างในส่วนของการแลกตีเทิร์นโทรศัพท์ทุกรุ่นที่ใช้อยู่ครับถ้าว่าอยากจะมาเปลี่ยนมาได้เลย
อืม
นะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น iPhone ก็ได้นะครับรับทุกรุ่น
ใช่ใช่ ทุกรุ่นจริงๆ Android ก็มี
แล้วก็มือหนึ่งทุกรุ่นนี่เรามีนะเนี่ยพี่น้องบอกว่าเอ้าเห็นแต่ถ่าย
ใช่ค่ะ
iPhone กันนี่ถ้าอยากได้ Samsung
มือหนึ่งมันมีทุกรุ่นอยู่แล้ว
มีครับ
มือหนึ่งมีทุกรุ่นอยู่แล้วค่ะ
เราดึงให้ได้ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราจะมีศูนย์ที่ support เราอยู่แล้ว เราสามารถไปดึงจากศูนย์มาให้คุณได้เลย
ราคารับประกันไม่ต่างกันเลย
รับประกันว่าลดจากศูนย์แน่นอน ศูนย์ขาย ราคาเต็มไม่มีลดแต่เราจะลดให้200 300 500ลดให้เลย
คลิปเดียวนะนี่ที่เราคุยกันเรื่องนี้เพราะปกติคือความเข้าใจอ่ะคนที่มาร้านพี่ตุ้มจะมองว่าไอ้พวกนี้มันขายแต่
ใช่
iPhone หรือเปล่าวะไม่ใช่นะครับ
คือมือสองมันหายากไงคะมือสองสวยๆหายากเราเลยเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าก่อนส่วนมือหนึ่งอ่ะมันมีทั่วประเทศอยู่แล้ว
เรา
เราสามารถดึงขายให้ได้หมดแล้วก็ราคาลดกว่าศูนย์เนี่ย300ขึ้นใช่ค่ะ500ก็มี
สบาย มาเก็บ12หน่อยอยากดูราคาให้พี่น้องแล้ว
อ่า iPhone 12 12ก็จะมี 12 Pro Max เด้อ12 Pro Max ตัวนี้เลย
โอ้เครื่องสีทอง สวยเลยตัวนี้
12 Pro Max อยู่ที่ 20,500ถ้วน500 บาทถ้วนใช่
20,500 ถ้วน นี่นะครับ สวยมาก
นี่สองตัวนี้เลย แล้วก็มี 12 Pro Max 256
แบตก็จะมี70โอ้ตัวนี้100เนี่ย 85 ครับผม
100ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยมาก
ตัวนี้ก็ 256 จะอยู่ที่ 24,900 จ้า
ครับผมแล้วก็11หน่อยครับ
11 Pro Max นี่ไง สวย
โอ้นี่
นี่ 11 Pro Max ค่ะ
โอ้ เนี่ยครับผม
ตัวนี้คือ 11 Pro Max
ดูดีเลยนะฮะ
นี่
เนาะ
สวยเลยค่ะ
อ่ะราคาหน่อยครับพี่
ได้ค่ะ 15,900 บาทค่ะ
15,900 บาท 11 Pro Max เด้อพี่น้องเด้อ
900 บาทค่ะ 11 Pro Max ค่ะ จาก 16,900 นะคะ
ก็ลดลงนะครับในคลิปนี้คือราคาเนี่ย
ลดอยู่แล้ว
ถ้าว่าไม่ได้ดูจากคลิปผมหรือไม่ได้แจ้งว่ามาจากตาน้อย <laughs> บางทีอาจจะเจอลูกตีเนียนอีก
แพงค่ะ
1,000 นะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า
เราต้องตีเนียนอยู่แล้วค่ะ เพื่อกำไรของร้านเรานะคะแต่ถ้ามาจากเพจตาน้อยนี่ลดไปเลยแหละ
เนี่ย นะ
1,000 อย่างที่เราพูดนะคะ ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะพยายามมาอัปเดตให้นะครับก็รับเลขรีเทิร์นเหมือนเดิมพี่น้องท่านใด่ที่มีเครื่องนะครับมาพี่มาดู
ใช่ค่ะ ใช
iPad
iPad ค่ะ
Gen ที่มันสูงขึ้น
ตัวนั้นเป็นตัว Air นะคะ ตัว Air ตัวท็อปเลย
อ๋ออันนี้ Air
iPad Air ค่ะ
โอ้นี่นะครับผมมีเยอะนะพี่น้องมาเลือกมาชมกันได้
เยอะมาก เยอะมากร้านยาวมากก็จะเป็นพวกตระกูล iPad Air นะคะ
แล้วก็เนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าพวกนี้จะ ไม่ผ่อนนะอันนี้ก็ผ่อนได้นะนี่ ได้เหมือนกัน
ผ่อนได้ Air 4 Air 5 มีหมดนะคะ ตัวนี้ของร้านเราจะเป็นตัวท็อปหมดเลย
มา แต่พี่น้องต้องสู้เงินดาวกันเอานะ
นี่ค่ะ ในการดาวนะคะ
นี่นะครับผม
เนี่ยเรทดาว ซึ่งไม่เกี่ยวกับร้าน ร้านไม่ได้เป็นคนกำหนด มันคือธนาคารกำหนดนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้ามาไม่ถูกร้านก็หน้าแม่ค้าคนนี้เลยค่ะ อีนี่แหละค่ะ
<chuckles> เอออ่ะ
<laughs>
ก็เอาจริงๆอ่ะคือ ผมกับพี่ตุ้มก็ไม่รู้หรอกว่าจุดประสงค์ของพี่น้องอยากได้ตัวไหนเอาเป็นว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ผมลงให้
ใช่ ใช่ค่ะโทรมาถามได้เลย
โทรมาปรึกษาก่อนนะครับว่ามีงบประมาณนี้อยากซื้อให้เองอยากซื้อให้แฟนให้ลูกสาวหรืออยากผ่อน รายละเอียดเป็นยังไงแล้วเราอยู่บุรีรัมย์ แต่คนไม่ใช่บุรีรัมย์หรือยังไงพี่ บุคคลคือยังไงบ้าง
ถ้าอยากผ่อนต้องมาหาเรา1วัน
ไม่
ในการทำเอกสาร
ต้องจำเป็นที่จะต้องเป็นคนบุรีรัมย์ไหม
ไม่จำเป็นค่ะ
ทุก
ทุกคนจังหวัดทุกจังหวัดแต่ว่าขอให้มาหาเราแค่วันเดียวในการมารับเครื่อง
จังหวัด แต่
แล้วก็ทำเอกสารวันเดียว แล้วคุณไปใช้ที่ไหนก็เรื่องของคุณ แล้วก็จ่ายเงินผ่อนมาทางธนาคาร แล้วก็ส่งสลิปมาหาเราแค่นั้นเอง
อ๋ออันนี้คือที่พูดมานี่ไม่ใช่ว่าจะผ่อนแค่คนบุรีรัมย์ทุกจังหวัด
ใช่ ทุกจังหวัดมาได้เลย
จะมีปัญหาอยู่อย่างเดียวคือคุณต้องมา
คุณต้องมา1วัน
และคุณก็ต้องสู้เงินดาวที่ทางธนาคารเขาเสนอให้
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเรทเงินดาวเขาจะตายตัวนะคะ ลูกค้า แถวที่2สีเหลืองเนี่ย
อ๋อเอาเป็นว่า
นี่คือเงินดาว
มาถามก่อนพี่ตุ้มก็สามารถแจ้งเงินดาวได้ก่อนเลย
โทรมาถามก่อนใช่ค่ะ เราจะบอกเงินดาวไว้ก่อนเลย แล้วถ้าเกิดคุณพร้อมคุณก็มาหาเราเลยค่ะ
อ๋อ เออเนาะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเวลามาจะได้จบเลย
ใช่ไม่เสียเวลาใช่ มีทุกอย่าง
แต่เรื่องเปอร์เซ็นต์ที่มันได้อ่ะ 100%ตีการันตีเลยพี่น้อง
100% ทุกคนมาได้หมดนะคะ
อืม
นี่ปากกาที่ใช้กับ iPad ก็มีขายนะคะ
เออ
ของแท้ Apple แท้ 100%นะคะ
อันนี้เป็น
ปากกา Pencil 1ค่ะ
สวยมากครับพี่น้อง
ราคาอยู่ 1,990 บาท
1 หรือ 2 ลูกพี่ดูดีๆ
Pencil
2
Pencil 2 Pencil 1ก็มี
อ่า
Pencil 1ก็มีค่ะ นี่ Pencil 1
นี่ครับ
Pencil 1จะใช้กับ
ราคา
Gen ตระกูล Gen Pencil 2จะใช้กับตระกูล iPad Air นะคะ
อ่า
ตัวนี้ราคาก็อันนี้จะอยู่ที่ 2,500 บาท
ครับ
อันนี้จะอยู่ที่ 2,800 บาท
พี่น้องก็ มาเลือกมาชมกันได้นะฮะผมก็คนถ่ายแม่ค้าก็นำเสนอเต็มที่แล้ว
<laughs> คือเยอะจริงๆ
ขาดเหลือรายละเอียดตรงไหนก็
คือเยอะจัดเยอะจัด
มาชมมาดูกันได้นะครับ
อาจจะพูดไม่หมด
ว่ายังไง
เดี๋ยว FC ทางไหนมี FC ทางไหนบอกก่อน
สวัสดีครับผม
FC ทางไหน
<laughs>
อ้าวช่องไหนช่องไหนช่องไหน ช่องอะไร
เจอ FC ด้วย
ของแท้ ของแท้
อู้นี่ อู้สีเหลืองเท่ดีนะ
ค่ะเฮียตัวไหนคะมาได้เลยค่ะ
นี่นะครับอันนี้เป็น11นะครับผมเป็นสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีฟ้า มีทุกรุ่นเลยนะครับผมอ่ะพี่ตุ้มประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวให้ต้อนรับลูกค้าก่อน
ค่ะ ค่ะ ได้เลย
คลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอ
ทำงานไปด้วย อัดคลิปไปด้วยบันเทิงมากอยู่
ใหม่ๆ ค่อยว่ากัน คลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วกันเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะทำงานไปด้วย